สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้กับผมแจ๊บ borntodev นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูเกี่ยวกับเจ้าตัวของ n8n กันว่ามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยฝากทุกคนช่วยกันทำภารกิจพา borntodev ไปให้ถึง หนึ่งล้าน Subscriber กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าตัว n8n เนี่ยมันคืออะไรก่อนนะครับ เจ้าตัว n8n เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับการทำเจ้าตัวของ Automation นะครับ ดูอย่างในหน้าจอตอนนี้ก็ได้ ซึ่งหน้าจอตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอหลักของเจ้าตัว เอ็น แปด เอ็น ดอท ไอ โอ นะครับ ซึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยเราก็จะเห็น Workflow ตรงนี้นะครับ เป็น Workflow ที่ตัว n8n เขาต่อเอาไว้แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็น workflow automation หรือคำว่า automation ก็คือการทำให้มันเป็นอัตโนมัตินั่นเอง สถานการณ์ว่าเราอาจจะมีข้อมูลจาก เอ ไอ อะไรสักอย่าง แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยไปส่งไว้ในแชทของ Slack แบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งหมดในคลิกเดียวเลย ถ้าเรามา activate ตัว workflow ขึ้นมานะครับ มันก็จะส่งข้อมูลไปหา เอ ไอ หรืออะไรก็ตามแต่จากนั้นมันก็ทำงานในส่วนของมัน ซึ่งจากเดิมที่เราจะต้องทำเองทั้งหมดเนี่ยตัว n8n ก็จะมาช่วยตรงนี้นั่นเองครับ คราวนี้ก็จะเห็นว่าตัว n8n เนี่ยมันก็มีการทำงานได้หลายอย่างใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆ บางคนเนี่ยอาจจะยังคิดไม่ออกว่าแล้วเจ้าตัว n8n เนี่ยสามารถเอาไปใช้งานยังไงได้บ้าง หรือว่าเวลาที่เราอยากจะใช้งานอะไรสักอย่างเนี่ยเราคิดไม่ออกว่ามันจะต่อ workflow อย่างไร ซึ่งตัว n8n เนี่ยเขาก็มีตัวช่วยให้นะครับ ถ้าเรามาคลิกที่ Product ตรงนี้ แล้วก็มาที่คำว่า Template ตรงนี้นะครับ ซึ่งในหน้า Template นะครับเขาก็จะเปิดให้มีการอัปโหลดเจ้าตัวของ workflow n8n ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่ามี workflow อะไรบ้าง ซึ่งบางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมี workflow ที่อยู่ในใจอยู่แล้วว่าอยากทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็สามารถมา search ได้ เราไม่จำเป็นต้องมาต่อเองได้เลย มาถึงในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การติดตั้งตัว n8n นะครับ เจ้าตัว n8n เนี่ยมีการใช้งานหลักๆอยู่ สอง ที่ด้วยกันก็คือบนคลาวด์กับตัวของ local นะครับ ซึ่งมาดูกันที่บนคลาวด์ก่อนดีกว่า บนคลาวด์เนี่ยเราก็เข้ามาที่หน้าเว็บหลักของ เอ็น แปด เอ็น ดอท ไอ โอ ได้เลยนะครับ เราจะเห็นมุมขวาบนตรงนี้มีตัว Get Start อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเรากด Get Start เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหน้าให้ทำการ sign up หรือว่าทำการ login หลังจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นปุ่มตรงนี้ว่า start free สิบสี่ day trial เนาะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าตัวบนคลาวด์เนี่ยเขาล็อกเอาไว้ว่าเราจะมีให้ใช้ฟรีทั้งหมดแค่ สิบสี่ วันเท่านั้น ซึ่งของผมเนี่ยใช้ไปทั้งหมด สิบสี่ วันครบเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะไม่เปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าหน้าตาของ n8n บนคลาวด์กับ n8n บน local เนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปให้ดูใน local กันดีกว่า ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจในการใช้งานบนคลาวด์เนี่ยก็สามารถลองดูได้นะครับ ต่อไปก็คือการใช้งานบน local นะครับ ซึ่งการใช้งานบน local เนี่ยก็แยกออกเป็น สอง ทางหลักๆ ได้เช่นกันนะครับ ก็คือการใช้งานผ่าน Docker กับการใช้งานผ่าน เอ็น พี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมาดูที่การใช้งานผ่าน Docker กันก่อนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆ search เข้ามาใน Google ว่า Docker n8n นะครับ เราก็จะเจอหน้า Docker installation แบบนี้ เลื่อนลงมานิดนึง เราจะเห็นคำว่า starting n8n นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy และนำไปวางไว้บน Terminal แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวของ generic time zone แล้วก็ตัว ที แซด ตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งเรามาแก้ตัวของ your time zone เอาไว้ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Asia Bangkok นะครับ หลังจากที่เราแก้ไขตัวของ time zone เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กด enter ไปได้เลย มันก็จะมีการ pulling นิดนึงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคย pulling ตัว image ตัวของ n8n เอาไว้แล้วนะครับ มันก็เลยทำงานเร็วแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคย pull ตัว image มาเนี่ย มันก็จะมีการใช้เวลาในการ pull นิดนึงเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันรันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า press O to open in browser แบบนี้นะครับ ก็แปลว่ามันรันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถกดตัว O เพื่อ open ในเบราว์เซอร์ได้เนาะ หรือจริงๆ เราจะสามารถเข้าไปที่ localhost ห้าหกเจ็ดแปด ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการ set up owner account นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์อีเมล first name last name password ตรงนี้ได้เรียบร้อย แล้วก็สมัคร account จากนั้นใช้งานตัวของ n8n ได้เลย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ตัวของ Docker เนาะ แต่จะใช้อีกอันนึงที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ก็คือตัวของ npx นั่นเอง ซึ่งถ้าจะใช้เจ้าตัว npx ได้เนี่ยเราก็ต้องติดตั้งตัวของ Node.js ก่อนเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเช็คว่าตัว Node.js ติดตั้งแล้วยัง เราก็พิมพ์ node ขีดขีด version แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเวอร์ชันต่างๆ นานาในแล้วแต่เราจะติดตั้งนะครับ ซึ่งถ้าเราติดตั้งตัว Node เรียบร้อยแล้ว เราก็พิมพ์ไปได้เลยว่า npx n8n แบบนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เหมือนเดิมมันก็จะขึ้นมาเป็น press O to open in browser นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยติดตั้งไว้ในเครื่องเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวของการติดตั้งนู่นนี่นั่น แล้วก็ใช้เวลานิดนึง บางทีอาจจะขึ้นมาเป็นติดตั้งเลยไหม มันก็จะมีตัวของ y slash n เนาะก็ให้เราพิมพ์ y ไปเพื่อเป็นการตอบตกลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมมันก็จะรันอยู่ใน localhost ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูวิธีการใช้งาน n8n กันเนี่ยสำหรับใครที่สนใจอยากเรียน n8n แบบสดๆ เนื้อหาแบบลึกๆ ก็สามารถเข้าไปจอยคลาสออนไลน์ของเราได้ที่ n8n Masterclass บน Event Pop ซึ่งลิงก์สมัครก็ทิ้งอยู่ใต้ description ของคลิปนี้เลยครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นหน้าล็อกอินเนาะ แต่ว่าถ้าหลังจากล็อกอินแล้วเรียบร้อยก็จะเข้ามาหน้าตาเดียวกันกับผมเลย ยังไม่มีการสร้าง workflow สักครั้งเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวของ list รายการตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น list ของรายการ workflow ต่างๆที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสร้าง workflow ขึ้นมาสักอันหนึ่งก็จะมาดูที่ปุ่มสีส้มด้านขวาบนตรงนี้นะครับ เป็น create workflow ก็คลิกเข้ามาได้เลย หลังจากคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าว่างๆแบบนี้นะครับ add first step ตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีการ trigger ต่างๆนะครับ เราก็สามารถมานั่งอ่านดูได้เนาะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะ trigger เป็น manually ก็คือการกดเพื่อที่จะ trigger ตัว workflow นะครับ หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานใน tool ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์หรือว่าแล้วแต่จุดประสงค์ที่เพื่อนๆอยากจะทำเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวของแอปขึ้นมาสักอันนึงแล้วกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง Google Sheet เราสามารถที่จะ เชื่อมตัว n แปด n เข้ากับ Google Sheet ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี action ให้ดูเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ก็จะเห็นว่ามี create sheet delete sheet หรือว่า clear sheet create sheet ต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำงานตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือการดึงข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นการ get row in sheet เนาะ ตรงนี้เนี่ยจะขอข้ามไปนะครับ ก็คือตัวของการ setting credential เนาะ ถ้าเรา setting credential อะไรต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถมาเลือกตัวของ document กับตัวของ sheet ได้นะครับ ซึ่งนี้ผมเลือกไว้เป็น sync database n แปด n เนาะ เราก็เลือกชีตที่เป็นตัวของชีตหนึ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราลองรันเล่นๆ ตัวของ n แปด n เนี่ยสามารถที่จะมา execute step ตรงนี้ได้ ก็คือการ execute เฉพาะ node ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเรามีการต่อ node อะไรไว้ข้างหน้า หรือว่ามีการต่อ node อะไรไว้ข้างหลังเนี่ย มันก็จะไม่สนใจเนาะ มันจะ execute แค่เฉพาะใน step นี้เท่านั้นทำให้เราง่ายต่อการทดสอบนั่นเอง คราวนี้เราสามารถทำอะไรต่อได้บ้าง เราก็จะเห็นว่ามันสามารถดึง Data จาก Google Sheet มาได้เนาะ ก็จะมี row number ต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีตัวของ name price description ซึ่งตรงนี้เป็นการที่ผมทำตัวชีตแยกเอาไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้แค่ name กับ price เราก็จะต้องไปหาการคัดกรอง field ต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็มี node ที่ช่วยให้เราใช้งานข้อมูลต่างๆ ได้ตรงกับจุดประสงค์ของเรานะครับ อย่างอันนี้เราต้องการจะคัดกรอง field ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ edit field แบบนี้ เราก็สามารถที่จะใช้งานข้อมูลจาก node ก่อนหน้า เห็นไหมครับ ข้อมูลจาก node ก่อนหน้าเนี่ยออกมาแล้ว แล้วเราก็สามารถลากมาวางแบบนี้ได้เลย แล้วเราลอง run ดู เราก็จะเห็นว่ามันออกมาแค่ name กับ price แบบนี้ ซึ่งตัว n แปด n เนี่ยให้ความสะดวกสบายในเรื่องนี้มากๆนะครับ ในการที่เราจะสามารถคัดกรอง field หรือว่าทำงานกับ field ต่างๆ ได้ง่ายนั่นเองนะครับพอเราจะไปต่อเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ทำอะไรต่อนั่นเองนะครับ เราอาจจะเอาไปเข้า เอ ไอ หรือเปล่าอ่ะถ้าเราอยากลองเข้า เอ ไอ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เราก็จะมีตัวของ เอ ไอ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับ เอ ไอ ได้หลายรูปแบบเนาะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เป็น เอ ไอ agent นะครับ ซึ่งตัว เอ ไอ agent เนี่ยตัว source prompt เขาจะตั้งค่า default ให้เป็นตัวของ chat trigger node นะครับ เราก็สามารถมา define below เพื่อ prompt ตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งหลังจากเราเขียน prompt เสร็จก็จะเห็นว่าเป็นตัวของวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Sheet แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นตั้งค่าแบบ fix แบบนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเป็น expression ก็ได้นะครับ การ expression แบบนี้คืออะไร มันทำให้เราสามารถใช้งานข้อมูลกับข้อมูลที่มาจาก node ก่อนหน้าได้นะครับ อย่างเช่นเราสามารถลากตัว name แบบนี้มาวางใส่แบบนี้ได้เลย เราก็สามารถนำข้อมูลมาต่อได้ อย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็น result ว่าวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Sheet เป็น iPhone เอส อี แบบนี้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวจะตัดทิ้งไปก่อนนะครับ มาดูกันที่ เอ ไอ Agent ต่อนะครับว่ามันต้องใช้ node อะไรเพิ่มบ้าง ซึ่งบาง node เนี่ยเราจะเห็น edit field กับ get row แบบนี้นะครับ มันจะเป็น node เดียวๆเนาะ แต่พอเป็น เอ ไอ Agent เนี่ยมันจะมี node ที่ ลากออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันคือ node เสริมนะครับ เจ้าตัว node เสริมเนี่ยมันก็จะมีตัวของ Chat Model Memory แล้วก็ Tool แบบนี้นะครับอ่ะเจ้าตัว Chat Model ที่มันดอกจันเอาไว้ก็คือมัน require หรือว่ามันต้องการนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยตัว เอ ไอ Agent ก็ไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง คราวนี้เราลองมากดดูนะครับ มันก็จะมีตัว language model ต่างๆ นานาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวในที่นี้ผมจะเลือกไว้เป็น Anthropic Chat Model ก่อนนะครับ ในการเลือกตัวของ เอ ไอ Model เนี่ยเราก็ต้องทำการสร้างแล้วก็เชื่อมต่อตัวของ Credential ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ากดออกมาเนี่ยก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ คราวนี้ถ้าเราลองรันตัวของ เอ ไอ Agent ดูเนี่ยมันจะยังไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Sheet ได้ เพราะว่าเวลาที่เรา prompt ไปหาตัว เอ ไอ เนี่ยเราส่งข้อมูลไปทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราแค่ prompt ไปว่าวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Sheet แต่เรายังไม่ได้ส่งข้อมูลไปหา Google Sheet เลยนะครับ ซึ่งในท่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ทำกันแบบนี้นะครับ ในการส่งข้อมูลจริงๆเนี่ยเราจะใช้สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า tool นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบออกแบบนี้นะครับ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาต่อตรง tool แบบนี้นะครับ ให้คลิกมาที่ tool แบบนี้ เราก็จะเห็นว่ามีของให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวเรา search ไปว่าเป็น Google Sheet นะครับ เราก็จะเห็นคำว่า Google Sheet Tool แบบนี้ ซึ่งถ้าเราต่อมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น node หน้าตาเป็นวงกลมแบบนี้เลย ตรงนี้เราก็สามารถเซตค่าได้เหมือนกับ node ที่เราทำก่อนหน้านี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยเนาะ ซึ่งมันก็จะมีตัวของ resource ที่เป็น sheet within document แล้วก็ operation ก็คือ get row เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำการเลือกชีตตัวของ document แล้วก็ตัวชีตเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเลือกไว้เป็น sync database แล้วก็ชีตหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ลอง execute เล่นๆ ก็จะได้ของออกมาที่เป็น response แบบนี้นะครับ ซึ่งตัว node ที่เป็นตัว node สี่เหลี่ยมกับ node วงกลมเนี่ยมันอาจจะมี format ที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วข้อมูลมาจากซอสเดียวกัน มันก็จะได้ข้อมูลที่ออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ คราวนี้เราลองรันเล่นดูเราก็จะเห็นว่ามีตัวของ prompt เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวของโมเดลเรียบร้อย แล้วก็มีตัวของ Google Sheet เรียบร้อยนะครับ ลองรันเล่นๆว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีรูปตัวของติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ก็คือการทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าวนๆแบบนี้คือตัวของ node เนี่ยมันกำลังทำงานอยู่นั่นเอง ในบาง node เนี่ยมันไม่ได้ทำงานเสร็จไวเหมือนตัวของ get row in Google Sheet เนาะ มันแค่ไปดึง Data ข้อมูลมา มันอาจจะกินเวลาแค่ไม่กี่millisec แต่ว่าในการประมวลผลของ เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะมีการทำงานที่ยาวนานพอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอไปเนาะ
A few moments later.
หลังจากที่ตัว เอ ไอ รันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเห็น output ออกมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่นำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรากดมาดูรูปบวกตรงนี้นะครับ เราก็จะมี action ในแอปให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เราอาจจะนำข้อมูลที่ได้ตรงนี้ไปส่งข้อความใน Discord หรือว่าส่งข้อความใน Slack หรือจะส่งอีเมล หรือเอาไปเก็บใน Google Sheet เอาไปเก็บใน Database เราจะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนจะออกแบบได้เลย เพียงเท่านี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้งานของตัว n แปด n เบื้องต้นนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นแนวทางในการใช้งาน n แปด n เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่อยากลงลึกมากกว่านี้เนี่ยตอนนี้ทาง BorntoDev ของเราเนี่ยเปิดสอนในรูปแบบ Public Class แล้วก็ In-house Training นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยครับผม และในวันนี้ผมแจ๊บ BorntoDev ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ